ครับผม สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ มื้อนี้มาหาเฒ่าปู่สิงห์ครับผม ช่างเฮ็ดกรงนกนี่เขาใหญ่ เฮ็ดพะเนียด เฮ็ดกระรอกเขาครับ ตอนนี้กำลังสานกระรอกเขาเพื่อที่ส่งลูกค้าอีกท่านหนึ่งครับ ที่เพิ่นได้จองไว้นะครับ เพิ่นว่าหมดชุดนี้ก็สิพักซะก่อนครับ พอดีสนามไก่เริ่มเปิด เซียนไก่มาติดต่อเฮ็ดซุ้มไก่แล้วครับ ก็สิได้พักไว้ซะก่อนครับ ท่านใดที่สั่งก็ต้องรอคิวครับ พอดีเพิ่นว่าหมดตอกสานนี่ก็สิเซาดอกว่าซั่นนะครับ เฮ็ดกระรอกเขาครับ งานฝีมือพี่น้อง เฮ็ดได้เทื่อละใบเท่านั้นครับ ก็จำหน่ายอยู่ใบละ 100 บาทครับ ท่านใดว่าแพงก็ <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะครับเนาะ ส่งเสริมอาชีพผู้เฒ่านะครับ เฮ็ดยากอยู่เด้ครับ ทั้งขึ้นตัดต้นไผ่เฒ่าขึ้นบ่ได้ แต่จ้างครับ จ้างขึ้น แล้วก็มาจักตอก แต่ว่าสิเฮ็ดได้ ใช้เวลาหน่อยหนึ่งครับ ครับ ใบมื้อหนึ่งกันบ่ได้เฮ็ดหยังก็สิได้อยู่สองใบครับ หนึ่งมื้อต่อสองใบ หรือว่าสามใบพู้นล่ะครับ เผลอๆ เป็นงานฝีมือครับ อันนี้ผมเอานกมาต่อนำครับ พรางพะเนียดเขาก็แล้วนะครับ ครับ เพื่อสิไปใส่จักคราวนะครับ เอาบักริมบึงมาครับ มื้อนี้ริมบึง มื้อเช้าใส่ไปแล้วครับ ค้อนเช้า แต่ว่าบ่ถืกครับ นกป่าบ่เข้าร่วม เดี๋ยวรอช่วงบ่ายครับ สิไปใส่บ่อใหม่นะครับ ครับผม ฝากกดติดตามนะครับเนาะ ซับสไครบ์นะครับ เซียนบ้านๆ ครับผม สวัสดีครับ